สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็เห็นข่าวออกทางช่องต่างๆ ทางโซเชียลต่างๆ นะคะ ออกกันหลายคักเนาะ เกี่ยวกับลุงพลป้าแต๋นค่ะ เอฟซีเพิ่นก็หลายหลายเนาะค่ะเนาะ ทั่วประเทศ มีทั้งคนฮักคนซังนะคะ ส่วนผู้เว้าอยู่นี่นะคะ เจ๊คำหยานี่ก็เป็นกลางแต่ทีแรกค่ะ ก็คือยังบ่ทันได้ตัดสินผู้ใด แต่ก็เบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อสำนวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เขาเจ้าก็บ่ได้เอามาเปิดเผยจั่งซี้นะคะ ก็เลยคอยติดตามไปเรื่อยๆ ก็ยังบ่สรุปว่าผู้ใดผิดผู้ใดถูก จนมาฮอดศาลตัดสินว่าให้ลุงพลจำคุก 20 ปีนะคะ แต่ว่าลาวก็มีสิทธิ์อุทธรณ์แล้วก็ฎีกา แต่ว่าบัดทีนี้ก็เลยสิคิดก่อนเว้านะคะ แบบ เพราะว่าเอฟซีลาวหลายเนาะ ย้านเอฟซีลาวด่า ก็ลาวประกันตัวออกมาแล้ว แล้วก็ลาวก็แทนที่สิสงบปากสงบคำจักหน่อยเนาะ หมายถึงว่าอย่าไปเว้าก้าวล่วงแม้แต่ศาล แล้วก็ผู้ที่เพิ่นมาให้ความเห็นเกี่ยวกับรูปคดีต่างๆ นะคะ ที่เป็นข่าวเป็นคราวกัน มันบ่เป็นตาฮักเนาะ มันบ่เป็นตาฮัก คล้ายกับว่าผู้ใหญ่ เพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แล้วจั่งซี้นะคะ แต่เราไปเว้าแบบนั้นมันก็บ่สมควร ถือว่าบ่เป็นการให้เกียรติ บ่เป็นการให้เกียรติเพิ่นนั่นนะค่ะ เพิ่นก็อายุหลายแล้ว โดยวุฒิภาวะเพิ่นก็สูงจั่งซี้นะค่ะ หมายถึงว่าเพิ่นมีวุฒิภาวะในด้านความคิดสูงจั่งซี้ จนว่าทุกรายการก็เชิญออกมา แล้วก็บ่ได้เข้าข้างเพิ่นค่ะ เพราะว่าเวลาเพิ่นเว้าจั่งซี้เพิ่นก็อ้างอิงข้อมูลที่ตามที่รูปคดี ตามที่หลักฐานพยานที่เป็น ที่เพิ่นเห็นจั่งซี้นะคะ แต่อันนี้ก็ ฉันก็เลยว่าลุงพลนี่บ่เป็นตาฮักค่ะ เป็นคือนักเลงโพดนะ จะเว้าภาษาบ้านๆ เนาะ เป็นคือจั่งนักเลง บ่เป็นตาฮัก เว้าบ่ฮู้จักความ ภาษาบ้านเฮาเนาะ ภาษาอีสานก็ว่าบ่ฮู้จักความ บ่ฮู้จักที่ต่ำที่สูง ประมาณซี้นะ ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับผู้ใดเป็น FC ก็ได้ ก็ฟังหูไว้หูแหน่ค่ะ อันใดถูกอันใดผิด เฮาก็เบิ่งไปตามถูกตามผิดนะคะ บ่แม่นว่าฮักแล้วแล้วก็ไป เขาว่าจั่งใดก็ไปนำเขาจั่งซี้นะคะ ก็คือบ่อยากให้อยู่ตรงกลาง ก็คือว่าความถูกต้องความยุติธรรมเป็นหลักแค่นั้น บ้านเมืองเฮามันก็สิบ่ได้เขว บ่ได้จักผิดจักถูก ก็ไปตามกระแสจั่งซี้นะ ความหมายน่ะ ไปตามกระแส เขาเจ้าไปทางใดหลายก็ไปนำจั่งซี้นะค่ะ บ่จักผิดจักถูกจั่งซี้นะ เป็นห่วง แล้วก็สิเกิดคดีกัน คือจั่งเห็นนั่นล่ะค่ะ กะทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคือกันนะคะ อันใดที่ผิดแล้วก็ยอมรับผิดไป อันนี้บ่ได้บอกว่าเพิ่นบ่ทันได้อุทธรณ์หรือฎีกานะคะ ว่าผิด ต้องรอเบิ่งไปอีกจั่งซี้นะค่ะ รอไปเบิ่งอีก แต่ว่าก็บ่ควรที่จะไปเว้า จั่งใดล่ะ มันบ่เป็นตาฟังหั้นนะ ฉันก็มักความถูกต้องนะคะ แล้วก็เบิ่งกิริยา การเว้าการจา มันก็แสดงออกได้หลายอย่างนะคะ บ่แม่นว่าเว้าไปแล้วก็มาแก้ตัว แล้วก็คำเว้าที่ คำเว้าบ่จำเป็นต้องคือกัน คือจั่งบทสวดมนต์จั่งซี้ มันก็บ่แม่นเด้ค่ะ มันก็ต้องเว้าคำเก่าล่ะเนาะ บ่แม่นว่ามื้อหนึ่งเว้าจั่งหนึ่ง มื้อหนึ่งเว้าจั่งหนึ่ง มันก็บ่ถูกแล้วเนาะ ก็อันนี้เป็นความเห็นซื่อๆดอกค่ะ บ่มีหยังมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ